บอกได้เลยครับว่าคุ้ม คุ้ม สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ Runnercart.com นะครับ เรารวบรวมรองเท้าวิ่งและอุปกรณ์วิ่งไว้ให้เพื่อนๆนักวิ่งทุกคนนะครับ และเจอกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินชัย และวันนี้ผมอยู่กับ นี่ฮะ Altra Timp 2.0 คู่นี้ครับ และรีวิวนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆรู้ว่าหลังจากที่ผมเอาไปใช้งานจริงแล้วนะครับ เป็นยังไงรู้สึกไงมันมีดี มันไม่ดีตรงไหนกับฉายา Torin of the Trail นะครับ ไปเริ่มกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันครับ จากบนลงล่างครับ จาก upper ครับ upper ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุใหม่ของทาง Altra นะครับ เป็นตัว Open Mesh นะครับ ก็คือมันเป็นตะข่ายแล้วก็รูกว้างๆ แต่ด้านในเนี่ยเขาบุผ้าไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อให้การระบายอากาศมันทำได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสบายนะครับ ไม่มีความกระด้างอยู่ข้างในนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมไปใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยการเรื่องของการระบายอากาศ ถึงแม้ว่าผ้ามันจะเป็นผ้าเมชแบบบรูนะครับ แต่เนื่องจากเขาบุไว้ด้านในอยู่ มันก็เลยทำให้การระบายอากาศผมยังรู้สึกว่ามันก็ยังมีความร้อนสะสมอยู่บริเวณหน้าเท้าตรงนี้นะครับ ไม่ได้แบบระบายอากาศแบบดีเวอร์อะไรอย่างนั้นนะครับ แบบชื่อนะครับ ส่วนเรื่องของความสบายของผ้าด้านในก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ แล้วก็ไม่มีการเสียดสีอะไรเลยนะครับ ทีนี้ตัว toe bumper นะครับ toe bumper ตัวนี้มันจะเป็นแค่เป็น TPU เฉยๆนะครับไม่ได้เป็นแบบผ้าหนาๆหรือเป็น TPU หนาๆนะครับ เป็นแค่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเตะกิ่งไม้ตอไม้ก็สะดุ้งได้เหมือนกัน ไม่ได้เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ส่วนบริเวณเชือกรองเท้าครับ เชือกรองเท้าเป็นเชือกแบบแบนนะครับ คือถ้าอย่างที่ผมเคยบอกตัวของ Altra นะครับ เป็นเหมือนกันทุกรุ่นก็คือเชือกหลุดง่ายนะครับ แต่ไอ้รุ่นนี้คือมันหลุดไปครั้งหนึ่งแล้วผมก็แบบดึงแน่นๆเลย หลังจากนั้นมันก็ไม่หลุดเลยนะครับ ก็รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าให้ดึงให้มันแน่นหน่อยผมว่าก็น่าจะดีกว่า เชือกของรุ่นอื่นๆของ Altra นะครับ ทีนี้ตัว Heel Counter กับตัวบริเวณ Heel Cup ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันล็อกส้นเท้านะครับ ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ตอนวิ่งก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยส้นหลุดหรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ที่ผมว่าเพื่อนๆทุกคนถ้าได้ลองก็จะรู้สึกเหมือนกันเลยว่าไอ้ตัว toe box ของเขาเนี่ยครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันบีบมากกว่าตัวเก่า แล้วก็มากกว่ารุ่นอื่นนะครับ ผมมองว่าเฮ้ยดูความกว้างของบริเวณหน้าเท้าแล้วตัว toe box มันก็ยังกว้างอยู่ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัว toe volume ของมันนะครับ ตรงบริเวณเนี้ย มันน้อยกว่ารุ่นอื่น ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันบีบบริเวณหน้าเท้าเนี้ยนะครับ ทีนี้ผมก็จะแนะนำว่าคือให้ใช้เบอร์เดิมไปนะครับ ไม่ต้อง up size อะไรถ้าเราเผื่อปลายเท้าไว้ 1 นิ้วโป้งพอดีนะครับ ตรงเนี้ยจะคับแต่ว่า พอวิ่งไปแล้วเนี่ยสัก 20 กิโลอย่างของผมก็วิ่งไปประมาณเนี้ย20 กิโลก็รู้สึก 10 กิโล 20 กิโลผมรู้สึกเฮ้ยมันสบายขึ้น แล้วผมก็เอาไปวิ่งเทรล34 โลก็รู้สึกเฮ้ยมันโอเคเลยมันกระชับเท้าได้ดี แล้วก็ผ้ามันขยายได้เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นจากวันแรกที่ผมใส่กับวันที่วิ่งแข่งนะครับ เฮ้ยรู้สึกต่างกันเลยนะครับ feeling เรื่องของไอ้ตรงบริเวณเนี้ยนะครับสบายครับสบาย นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใช้เบอร์เดิมกับ Altra ตัวเทรลที่ใช้อยู่นะครับ ต่อมาครับตรงบริเวณด้านข้างนะครับเป็นการขึ้นโครง TPU ไว้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณด้านข้างจากตรงด้านหน้าไปจนถึงตรงส้นเลยทั้งสองข้างด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ เพื่อความมั่นคงแล้วก็ความกระชับบริเวณกลางเท้าตรงนี้นะครับ ส่วนลิ้นรองเท้าเป็นลิ้นรองเท้าแบบบุหนาหน่อยนะครับ ก็นุ่มสบายดีนะครับ ผมใช้ก็ไม่รู้สึกเสียดสี แล้วก็ไม่รู้สึกถึงแรงกดของเชือกเวลาผูกเชือกแน่นหน่อยนะครับ ต่อมานะครับก็คือตัวพื้น midsole ของ Timp 2.0 คู่นี้นะฮะเขาใช้โฟมวัสดุเดียวกันกับ Torin 4.0 นะครับก็คือตัว Quantic นะครับพื้นโฟม ตัว Quantic ตัวนี้มันมีคุณสมบัติเด่นก็คือมันมีความนุ่มและความแน่นอยู่ในตัวนะครับ ก็คือทำให้เราเวลาเราลงเท้าเนี่ยมันมีความนุ่ม แต่มันก็ไม่ได้นุ่มจนยวบ แต่มันจะมีแรงเด้งส่งกลับไปอยู่ทำให้ เราวิ่งและเท้าไม่จมนะครับ มันมีประสิทธิภาพในการตอบสนองที่ดีนะครับ บวกกับ stack height ของคู่นี้ที่ 29 มิลลิเมตรนะครับ มันทำให้เวลาวิ่งไปเจอบนถนนลาดยางถนนคอนกรีตเนี่ยเฮ้ยมันตัดความกระด้างของ รองเท้าเทรลออกไปเลยฮะหลังจากผมใช้รองเท้าเทรลรุ่นอื่น เวลาไปเจอถนนพวกนี้มันจะรู้สึกเฮ้ยมันกระด้างแล้วมันก็สะท้านมาที่ฝ่าเท้า แต่ตัวนี้มันรู้สึกเฮ้ยมันน้อยมากครับ แม้ยามที่ผมไปวิ่งแข่ง 34 กิโลครับกิโลเมตรสุดท้ายที่ผมต้องลงไปวิ่งถนนลาดยางแบบก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันล้าๆมันเหนื่อยแล้ว มันยัง support แรงกระแทกได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็วิ่งได้ค่อนข้างสบายนะครับทำให้ฉายาที่เขาให้มาว่าเฮ้ยมันเป็น Torin of the Trail เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ผมรู้สึกเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ต่อมาครับก็คือ Outsole ครับ Outsole ของ Altra Timp 2.0 คู่นี้วัสดุก็คือใช้ตัวพื้นยาง Max Track เดิมนะครับ กับตัวเก่านะครับ เพียงแต่ว่ามีการวางยาง pattern ใหม่ แล้วก็มีการบากตัวพื้น Outsole นะครับ ให้มันแยกออกจากกันทั้งหมด 9 ร่องนะครับ เพื่อความมั่นคงตอนวิ่งและความสบายนะครับ เวลาไปเจอพื้นหินขรุขระ หรือพื้นหินลอยนะครับ พื้นที่มันมีกรวดเยอะๆอะไรพวกนี้ครับคำถามที่ผมใช้ตอนแรกนะครับ เฮ้ย มันจะมั่นคงขนาดนั้นเหรอหลังจากที่ผมเอาไปวิ่ง ที่เกาะช้างนะครับแล้วก็เจอพวกทางหินกรวดเกาะสนามนี้เจอหินกรวดเยอะมากนะครับ ก็ รู้สึกชัดเจนครับว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าการวางเท้า มันมั่นคงมากขึ้นอย่างชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกอย่างชัดเจนก็คือความสบายเวลาที่เจอหินกรวดเยอะๆอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาเจอหินนะครับมันจะช่วยลดแรงกดของ เท้ากับหินลงไปได้นะครับมันก็เลยทำให้ รู้สึกเฮ้ยมันสบายตอนที่เจอทางประเภทนี้นะครับเนี่ยครับเวลากดลงไปแล้วมันจะรู้สึกเฮ้ยมันไม่ได้รู้สึกกระด้างกับบริเวณพื้นรองเท้าด้านข้างอย่างที่ผมบอกครับมันมีความรู้สึกพื้นรองเท้ามันแยกเป็นอิสระต่อกันนะครับเวลาเจอทางหินขรุขระอะไรพวกนี้มันก็เลยรู้สึกสบายนะครับต่อมาครับก็คือตัวดอกยางครับตัวดอกยางของ Timp ตัวนี้ไม่ได้ลึกมากนะครับคือถ้าเจอทางชันที่เป็นดินนะครับเฮ้ยผมรู้สึกเฮ้ยมันเกาะได้ดีนะคือไม่ลื่นอ่ะ แต่ถ้าเจอทางชันมากๆมันยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มั่นคงสักเท่าไหร่เหมือนพวกดอกยางลึกๆอย่างเมกะกริป5มิลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็นะ โดยภาพรวมตัวการยึดเกาะของมันเนี่ยผมว่ามันทำได้ดีอยู่นะครับ แต่จุดเสีย ข้อด้อยจุดอ่อนของตัวพื้นตัวนี้ก็คือ หินลอยที่มันเปียกหรือขอนไม้ที่มันเปียกนะครับเพราะว่าผมไปเจอผมไปเหยียบแล้วเฮ้ยมันลื่นเลยครับมันไม่ได้เหมือนกับพวกดอกยางแบบ ของไวบรัมที่มันลื่นมันยังมีความมั่นคงในตัวของมันอยู่แต่ตัวเนี้ยเฮ้ย เวลาเจอพวกถนนเปียกพื้นเปียกมันไม่ได้มั่นคงเหมือนพวกไวบรัมนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเจอพวกหินลอยที่มันเปียกหรือขอนไม้ที่มันเปียกให้ระมัดระวัง มันหน่อยกับตัวนี้นะครับแต่ก็นะ ถ้าเราเจออะไรพวกนี้ไม่ว่าจะใส่รองเท้าแบบไหนก็ควรระมัดระวังอยู่แล้วแต่ให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นกับตัว Timp 2.0 คู่นี้นั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับ Timp 2.0 คู่นี้เหมาะกับใครนะครับผมมองว่าคู่นี้ มันเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มวิ่งเทรล อยากได้รองเท้าเทรลที่วิ่งสบาย เจอทั้ง ถนนเจอทั้งทางขรุขระเจอทั้งหินลอยคู่นี้เนี่ยให้ความสบาย กับนักวิ่งหน้าใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็จะทำให้นักวิ่งหน้าใหม่เนี่ยรู้สึกแบบสนุกกับการวิ่งเทรลนะครับสำหรับคนที่มองหารองเท้าที่เอาไปวิ่งเทรลระยะ ultra คู่นี้ก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามัน support แรงกระแทกได้ค่อนข้างดีมันมีความนุ่มแล้วก็มี performance ได้อยู่นะครับมันไม่ได้นุ่มยวบมีการตอบสนองที่ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือเฮ้ยพื้น 29 มิลลิเมตรเนี่ยมันดูเหมือนจะหนา มันดูเหมือนจะเทอะทะแต่เอาไปวิ่งจริงเฮ้ยมันไม่ได้เทอะทะแล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับผมว่าวิ่งระยะ ultra มันไม่ได้เป็นภาระนะครับสำหรับตัว Timp 2.0 คู่นี้นะครับสำหรับคนที่จะวิ่งเทรลระยะสั้นผมมองว่าเฮ้ย ลองดูที่พื้นบางกว่านี้มันจะได้ทำ speed ทำเวลาได้ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบ รองเท้าที่ support วิ่งสั้นวิ่งไกลได้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ตัว Timp 2.0 คู่นี้นะครับ แล้วการเลือกไซส์ล่ะเป็นยังไง แน่นอนทุกคนต้องถามสำหรับคนที่ใช้รองเท้า Altra ที่เป็นรองเท้าเทรลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ชายนะครับ ผมมักจะเผื่อปลายเท้าไว้ 1.5 เซนหรือนิ้วโป้งกดลงไปได้ ก็ถ้าเคยใช้ Altra มาก่อนก็ให้ใช้เบอร์เดิมนะครับ จะรู้สึกแน่นบริเวณหน้าเท้าบริเวณตรงข้างๆตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แน่นมากนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เบอร์นั้นไป แต่ถ้าเกิดแน่นมากๆจนอึดอัดไม่ไหวแล้ว ให้เพิ่มไซส์เอานะครับ ส่วนคนที่ไม่เคยใช้ Altra มาก่อนนะครับ อยากลองใช้ตัวนี้นะครับ ให้วัดขนาดเท้าโดยวัดขนาดเท้าจริงนะครับ เท้าวางบนกระดาษว่านะครับ แล้วก็วัดไซส์เท้าเสร็จแล้วก็ ผู้ชายนะครับผมจะแนะนำให้บวก 1.5 เซนนะครับ ส่วนผู้หญิงให้บวก 1 เซนนะครับ แล้วก็เอาไปเลือกตามตารางไซส์ของทาง Altra ได้เลยนะครับ และสำหรับคนที่มีคำถามคาใจนะครับ หรือคนที่ใช้แล้วแล้วอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้นะครับ อยากให้เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ผมจะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถาม และสำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมสินค้ากันได้ที่เว็บไซต์ runnercart.com นะครับ หรือเข้ามาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งสนามวิ่งอุปกรณ์วิ่งอาการบาดเจ็บต่างๆนะครับ ได้ที่ Line ID @runnercart หรือ Facebook Runnercart นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ runnercart.com เราไม่ใช่แค่เว็บไซต์ขายรองเท้าวิ่งหรืออุปกรณ์วิ่งแต่เราคือเพื่อนของคุณครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตาม Channel Runner Cart ไว้ด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ